สำหรับคนที่แพ้ถั่วเหลืองนะคะ มันก็จะมีหลายคนนะคะที่เขาแบบ มีการแพ้นะคะแบบแพ้ถั่วเหลือง คนที่แพ้ถั่วเหลืองถ้าถามว่าสามารถที่จะทานเลซิตินของกิฟฟารีนได้ไหมครูวรรณอยากจะบอกว่าได้ เพราะเลซิตินจากกิฟฟารีนเนี่ยเราสกัดเอาแค่สารเลซิตินออกมาจากถั่วเหลือง เพราะฉะนั้นโปรตีนชนิดที่แบบว่าโปรตีนเนี่ยมันจะหลุดเข้ามาในนี้น้อยมากนะคะ โปรตีนที่มันอาอาจจะก่อให้เกิดการแพ้เนี่ยจะอยู่ในนี้น้อยมาก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆยังคงมีความกังวลใจก็ลองเช็ค สมมุติว่าถ้าซื้อไปทานแล้วอะค่ะ ลองเช็คดูในประเภทของเพื่อนๆที่มีอาการแพ้ถั่วเหลืองนะ ถ้ารู้สึกว่าทานเข้าไปแล้วมีผื่นขึ้นหายใจไม่ออกหรือว่า มีอาการบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ลองหยุดทานก่อนนะคะ หรือว่าในในรายที่ไวต่อแบบแพ้ถั่วเหลืองมากๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าลูกค้าของครูวรรณที่สั่งเลซิตินไปทานทุกเดือนทุกเดือนครูวรรณสอบถามเขานะคะว่าทานแล้วเป็นยังไงนะคะ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าดีดีมากๆเลยอือทานแล้ว ดีอีหลีนะคะ ชอบมากๆนะคะ สุดยอดเลยนะคะทานแล้วดีต่อสุขภาพ คือทุกคนก็จะรีวิวมาประมาณนี้นะคะ ก็